กลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งสำหรับครูอ้อย ฐิตินาถ ณ พัทลุง เจ้าของคอร์สเข็มทิศชีวิตอันโด่งดัง ในอดีตหลังมีกระแสข่าวคนดังที่เคยร่วมเป็นลูกศิษย์ลูกหาพากันตีจากหลายต่อหลายคน ล่าสุดตุ๊ยตุ่ย พุทธชาด พงศ์สุชาติ ที่ได้ออกมาเล่าอุทาหรณ์ชีวิต ช่วงเคยหลงผิดจนสูญเสียทุกอย่างในรายการแฉ เทปเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยเผยทั้งน้ำตาว่า เหตุเกิดจากการไปเชื่อฟังสิ่งสิ่งหนึ่ง พูดง่ายๆก็คือคล้ายลัทธิ โดยลัทธิดังกล่าวเอาเรื่องธรรมอันสูงส่งมาใส่หัว จนเชื่อและยอมทำตามทุกๆอย่าง เป็นแบบแผนเข็มทิศชีวิตตน แต่อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านเราจะไม่ส่งผลกับเจ้าตัวสักเท่าไหร่ เพราะตอนนี้ทางไลฟ์โค้ชคนดังนั้นกำลังท่องเที่ยวอยู่ที่อังกฤษ พร้อมเข้าร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกกษัตริย์ชาร์ลส์ที่ 3 ซึ่งเจ้าตัวก็ได้มีการโพสต์ภาพสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสอวดสังคมออนไลน์อยู่นั่นเอง และล่าสุดในส่วนของโพสต์ล่าสุดของเจ้าตัวนั้นระบุว่า มาถึงวันที่ 4 พฤษภาคมอยู่เต็มวัน 56 ทำภารกิจเสร็จ เจอเพื่อนฝูง แวะร้านขนมโปรด เปลี่ยนตั๋วกลับ 7 กลับเร็วคิดถึงอาราม เมืองที่ชอบบ้านพักที่ใช่ แต่โลกเป็นของว่างเปล่า อะไรที่เราคิดว่าเป็นแก่นสาร เป็นสาระสำคัญที่แท้จริงของชีวิตก็ทำสิ่งนั้น แม้ช่วง 2-3 เดือนนี้ พระอาจารย์ให้ทุกคนออกไปดูโน่นนี่ แต่เราก็คิดถึงการเดินจงกรมนั่งสมาธิ เดินสวนรอบหลวงปู่ทวดตอนเย็นกับเพื่อนๆมาก ไปไหนก็รีบกลับมาภาวนากันเร็วเสมอ เป็นต้นมะม่วงที่ไม่มีผล ทำเรื่องเดียวคือฝึกตน คิดถึงเพื่อนทุกคน ส่งความรัก ส่งบุญถึงทุกคนค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง Channel ของเราด้วยนะครับ